สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปิยมหาราชนะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ เป็นวันที่ดีๆนะคะ วันนี้แม่ค้ารดน้ำค่ะ รดน้ำต้นไม้ในร้านนะคะ วันนี้ทำคลิปนางกวักก็มั่งมีเล็กน้อยพอนะคะ รดน้ำต้นนางกวักอยู่ค่ะ เรามาดูนางกวักกันสุดฟอร์มนะคะ สุดฟอร์ม ว่าอลังการขนาดไหน ค่ะสำหรับนางกวักนะคะ สูงอยู่ที่เก้าเมตรกว่าเลยค่ะ ลงปลูกลงแล้วก็ ประมาณเหลือเก้าเมตร ค่ะ ไม่ผลัดใบบ่อยนะคะ ไม้มงคล ไม่ผลัดใบบ่อย ใบใหญ่เงา ต้องยกให้กับต้นนางกวักเขาเลยค่ะ เป็นไม้นิยมแล้วในตอนนี้นะคะ ดูรอบต้นกันเลยค่ะ ไม้ตันนะคะ ไม้ไม่มีแผลค่ะ ไม่มีแผลแน่นอน นางดำค่ะ แต่นางดำมีเสน่ห์นะคะ ปลูกวันเดียวโต ไม่ต้องรอจนแก่เฒ่านะคะ ไม่ต้องรอจนแก่เฒ่าเลย ปลูกวันเดียวอลังการค่ะ มีไม้หลายชนิดอยู่นะคะ ไม้มงคลที่ร้าน มั่งมี ค่ะ มั่งมีทอง ผิวสีเหลืองทอง ใบเงาสวย มั่งมี เป็นไม้นิยมอีกชนิดหนึ่งค่ะ ผิวเหลืองทอง สำหรับต้นนี้ค่ะ มั่งมีเงินค่ะ มั่งมีเงินใบกลมใหญ่เงาเขียวสวยค่ะ สูงอยู่ที่เก้าเมตรค่ะ ลงปลูกแล้วก็ฝังดินแล้ว อาจจะเหลือที่แปดเมตรนิดๆแปดเมตรกว่าๆนะคะ ไม้มงคลค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ดูโคนใกล้ๆกันค่ะสำหรับมั่งมีต้นนี้นะคะ ไม้โชว์โคนค่ะ โชว์ราก วันนี้แม่ค้ารดน้ำให้อย่างชุ่มฉ่ำเลย ไม้โชว์รากค่ะ ขณะที่รากนะคะ ยังแทงใบเลยค่ะ ใบของเขานะคะ ดูใบมั่งมีใกล้ๆค่ะ เงาเขียวสวยออกกลมๆค่ะ ไม่ใช่เป็นเหลี่ยม แต่ถ้ามั่งมีทองใบก็จะเป็นเหลี่ยมนะคะ ดูโคนรอบๆกันเลยค่ะ ไม้ตันค่ะ ไม่มีแผลนะคะ ไม้ตันค่ะ ใช้เครนใหญ่ปลูกอย่างแน่นอนค่ะ ปลูกแบบชิวๆ คือเครนยี่สิบห้าตัน หย่อนปลูกได้ทุกที่ในบ้านลูกค้าค่ะ ปลูกได้ทุกที่เลย ถ้ายี่สิบห้าตันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ